รวม ห้า มือถือราคาประหยัดเปิดตัวใหม่จาก ห้า แบรนด์ดังอย่าง Vivo Oppo Samsung Realme และ Redmi แต่ละรุ่นจะมีจุดเด่น มีจุดขาย และมีข้อดีข้อเสียยังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลา รุ่นแรกหรือว่าอันดับที่ ห้า ของวันนี้ก็คือ Vivo วาย สิบเก้า เอส ก็เป็นมือถือราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดของ Vivo ที่เปิดตัวออกมาสดๆร้อนๆ พร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดหกแปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate จะเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ความสว่างหน้าจอค่อนข้างสูงถึง หนึ่งพัน นิต และ Android เวอร์ชันสิบสี่ มากับ ซี พี ยู Unisoc ที หกหนึ่งสอง พร้อมกับ แรม สี่ กิก และ หก กิก ส่วนหน่วยความจำจะมีให้เลือก หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ โดยจะมีกล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน ตัวที่สอง จะเป็นกล้องวัดระยะความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power แถมยังรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงคู่ ทนละอองน้ำ ไอ พี หกสี่ แถมยังรองรับการตกการกระแทกต่างๆ ในส่วนแบตเตอรี่จะมีความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ แรม สี่ กิก ความจำ หกสิบสี่ จะเริ่มต้นที่ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็จะมีราคา สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท และถ้าต้องการแรมเยอะขึ้นเป็น หก กิก แต่ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เหมือนเดิม ก็จะมีราคาประมาณ สี่พันสองร้อย บาท ถ้าชอบมือถือ vivo อยากได้มือถือรุ่นใหม่ อยากได้ดีไซน์สวยๆ ราคาดีๆ และให้สเปคมาคุ้มมากๆ ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ความคุ้มค่าของเขาก็คือ ได้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูง กล้อง ห้าสิบ ล้าน มีลำโพงคู่ ทนละอองน้ำ มีความแข็งแรง ทนทาน รองรับการตกการกระแทกได้ดี และได้แบตเยอะถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ในราคาแค่ สามพัน บาท สำหรับความลื่นไหล ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไป ก็ทำได้ดีมากๆ ถ้าเทียบกับราคาค่าตัว ในส่วนการเล่นเกม ก็จะเหมาะกับเกมกราฟิกต่ำๆ ถ้าเป็นเกมกราฟิกกลางๆ อย่างพวก Free Fire อาร์ โอ วี หรือว่า Mobile Legends อาจจะไม่ได้เหมาะมาก แต่ถ้าเซียนอยากจะเล่นจริงๆ ก็ปรับต่ำหรือว่าปรับกลางๆ พอถูไถได้เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นอันดับที่ สี่ อย่าง Redmi สิบสี่ ซี ก็เป็นมือถือราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Redmi ที่เปิดตัวมาสู้กับคู่แข่งด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดแปดแปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus แต่ refresh rate ให้มาสูงมากๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างจะอยู่ที่ หกร้อย นิตและ Android สิบสี่ ในส่วน ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra มีแรมมาให้เลือก หก กิกและ แปด กิก ส่วนหน่วยความจำจะมีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิก แถมยังเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน และกล้องวัดระยะ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้ามีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงมาให้แค่ตัวเดียว และแบต ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ตัวถูกสุด แรม หก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะมีราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่บางร้านในช่วงลดราคาก็จะขายแค่ สามพันสิบเจ็ด บาท ถ้าต้องการแรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยากได้ความจำเยอะๆ ก็จะมีราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ด้วยราคาที่ใกล้กัน หลายๆคนอาจจะลังเลว่าจะเลือกรุ่นไหนดีระหว่าง Redmi สิบสี่ ซี กับ Vivo วาย สิบเก้า เอช ถ้าชอบ Vivo อยากได้แบรนด์ดัง ศูนย์เยอะหาซื้อง่าย แถมยังได้สเปคครบ ทนละอองน้ำ ลำโพงคู่ดีไซน์สวย แต่ไม่ได้เน้นสเปคโหดเวอร์วังอลังการมาก Vivo วาย สิบเก้า เอช ก็จะให้ทุกอย่างมาครบกว่า ทั้งสวยกว่าแล้วก็น่าสนใจมากกว่า แต่ถ้าต้องการสเปคโหดๆ ด้วย refresh rate หน้าจอที่สูงกว่า ซี พี ยู ที่ใหม่กว่าแรงกว่า และความจำที่เยอะกว่า แรมเยอะกว่า ในราคาที่ใกล้กัน Redmi สิบสี่ ซี ก็จะน่าสนใจมากกว่า สำหรับความลื่นไหลก็เพียงพอกับการใช้งานทั่วไป เล่นเฟซ ดู YouTube ตอบข้อความวิดีโอคอลต่างๆ ถ้าเป็นการเล่นเกมอาจจะไม่ได้เหมาะมาก แต่ถ้าเซียนอยากจะเล่นจริงๆ Free Fire อาร์ โอ วี หรือว่า Honor of King ก็ปรับกลางๆ หรือว่าปรับต่ำพอเล่นได้เหมือนกัน ก็ตามที่บอกไป ถ้าเน้นสเปค เน้น refresh rate หน้าจอ เน้นความจำเยอะๆ ใช้งานระยะยาว แถมยังได้กล้อง ห้าสิบ ล้าน ฟีเจอร์ค่อนข้างครบ และเน้นใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ก็ไปจัด Redmi สิบสี่ ซี รุ่นนี้ได้เลย มาต่อกับอันดับที่ สาม อย่าง Oppo เอ สาม อาจจะไม่ใช่มือถือราคาถูกที่สุดของ Oppo ในปัจจุบัน แต่ก็เป็นมือถือราคาประหยัดที่เปิดตัวใหม่ล่าสุด มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ความสว่างค่อนข้างสูงถึง หนึ่งพัน นิต และให้ refresh rate หน้าจอมาที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับ Android สิบสี่ ในส่วนของ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon หก เอส Gen หนึ่ง มีแรมมาให้เลือก หก กิก และ แปด กิก ส่วนหน่วยความจำจะมีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สอง องร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน และตัวที่ สอง จะเป็น Flicker Sensor กล้องหน้า ห้า ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ น่าเสียดายที่มีลำโพงมาให้แค่ตัวเดียว แต่ก็รองรับมาตรฐานความทนทานในระดับ Military Grade หรือว่า เอ็ม ไอ แอล เอช ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ เอช และก็ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ ในส่วนแบตเตอรี่จะมีความจุ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วให้มาถึง สี่สิบห้า วัตต์ แรม หก กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะเริ่มต้นที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้น แรมเยอะขึ้น ก็จะมีราคาแพงขึ้นกว่าเดิม ถ้าชอบมือถือ Oppo อยากได้รุ่นใหม่ มีทั้งดีไซน์สวย จอความสว่างสูง ความจำเยอะกล้อง ห้าสิบ ล้าน มีฟีเจอร์ครบ ทนละอองน้ำ กล้องสวย และชาร์จเร็วในราคาไม่ถึง หกพัน บาท ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย สำหรับความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป ถือว่าทำได้ดี มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนการเล่นเกม ถ้าเป็น Free Fire อาร์ โอ วี หรือว่า Mobile Legends ก็ปรับกลางๆเล่นได้สบายมากๆ ถ้าเน้นที่การดีไซน์ ระบบชาร์จ ขอสเปคกลางๆ แต่เน้นความทนทาน กันตกกันกระแทกต่างๆ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้มากๆเลย มาต่อกับอันดับที่ สอง ของเราอย่าง Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี ก็เป็นมือถือ ห้าจี ราคาประหยัดที่ให้สเปคมาคุ้มมากๆในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอคุณภาพดีอย่าง Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ และความสว่าง แปดร้อย นิต พร้อมกับ Android สิบสี่ ในส่วน ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย เริ่มต้นที่ แรม สี่ กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และสูงสุดที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มีกล้องหลังมาให้ถึง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน แล้วก็ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือ รองรับ ห้าจี แล้วก็ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ แต่ก็น่าเสียดายที่มีลำโพงมาให้แค่ตัวเดียว แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ แรม สี่ กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะมีราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ในบางร้านหรือในช่วงลดราคาก็จะขายแค่ ห้าพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบ บาท ถ้าอยากได้แรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก ก็จะมีราคาประมาณ แปดพัน กว่าบาท ถ้าชอบมือถือ Samsung หรืออยากได้มือถือสเปคโหดๆ ราคาดีๆ เป็นมือถือแบรนด์ดังที่หาซื้อง่าย มีศูนย์เยอะ และมีระบบความปลอดภัยที่ดีมากๆ แถมยังได้รับการันตี อัปเดต Android ถึง หก เวอร์ชัน และอัปเดตความปลอดภัยยาวนานถึง หก ปี ส่วนใครที่ยังกังวลเรื่องมิจฉาชีพ Samsung ก็ยังมี Auto Blocker ที่จะมาช่วยบล็อกแอปของมิจฉาชีพต่างๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ ต้องบอกว่า Samsung ทำมาดีมากๆ ทั้งในเรื่องของราคา ในเรื่องของสเปค ความปลอดภัยแล้วก็การใช้งานระยะยาว ถ้าต้องการมือถือจอสวย ความสว่างสูง มีกล้องครบทุกระยะให้ใช้งาน แถมยังมีฟีเจอร์ครบ อัปเดตนาน ความปลอดภัยสูงแล้วก็รองรับ ห้าจี ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลย สำหรับความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป ถือว่าทำได้ดีมากๆ มีความลื่นไหลพอสมควร ในส่วนการเล่นเกม ถ้าเป็นพวก Free Fire อาร์ โอ วี Mobile Legends ก็ปรับสูงเล่นได้สบายมากๆ ส่วนเกมกราฟิกโหดขึ้นมาหน่อย อย่าง พับจี หรือว่า Call of Duty ก็ปรับกลางๆเล่นได้เหมือนกัน สำหรับข้อติหรือว่าข้อพิจารณาด้วยสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาเยอะมากๆ ผมก็ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าให้พูดถึงจริงๆ ก็จะเป็นในเรื่องของลำโพงที่ให้มาแค่ตัวเดียว แล้วก็การดีไซน์ของหน้าจอที่ยังเป็นติ่งแบบหยดน้ำเหมือนกับมือถือรุ่นเก่าๆ มาต่อกับอันดับที่หนึ่งหรือรุ่นสุดท้ายตัวแพงสุดในคลิปนี้จะเป็น Realme สิบสาม ห้าจี อาจจะเปิดตัวมาพร้อมกัน สอง รุ่นก็คือ Realme สิบสาม ห้าจี แล้วก็รุ่นพี่อย่าง Realme สิบสาม Plus ห้าจี แต่ Realme สิบสาม Plus ห้าจี อาจจะไม่นับเป็นมือถือราคาประหยัด เพราะมีราคาหลักหมื่น เพราะฉะนั้นรุ่นที่เอามาแนะนำในวันนี้ก็เลยเป็น Realme สิบสาม ห้าจี จุดเด่นของเขาก็คือหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หกร้อยเก้าสิบ นิต และ Android สิบสี่ ในส่วน ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ได้แรมเยอะถึง สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และตัวที่สองจะเป็นกล้องโมโน กล้องหน้า สิบหก ล้าน มีระบบสแกนใบหน้ามีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power แถมยังรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ มีลำโพงคู่ และที่แน่นอนก็คือรองรับ ห้าจี แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ พร้อมกับชาร์จเร็วถึง สี่สิบห้า วัตต์ โดยจะมีราคา เก้าพั หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่บางร้านหรือช่วงลดราคาก็จะขายแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าชอบมือถือ Realme อยากได้จอใหญ่ อยากได้ refresh rate สูง ดีไซน์สวยความจำเยอะ แรมเยอะ มีลำโพงคู่ รองรับ ห้าจี ชาร์จไว กล้องหลังมีกันสั่น และราคาไม่สูงเกินไป ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ในเรื่องของสเปค อาจจะไม่ได้โหดสุดในราคานี้ แต่ก็ให้ทุกอย่างมาครบแบบไม่ขาดอะไรเลย ทำได้ดี ทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ใช้งานทั่วไป ถ่ายรูป ถ่ายเซลฟี่ ถ่ายวิดีโอ และการเล่นเกม ถ้าเทียบกับ Samsung เอ หนึ่งหก ห้าจี ในเรื่องคุณภาพหน้าจอ การดูหนัง สีสันของหน้าจอ การอัปเดต Android ความปลอดภัย และในเรื่องของราคา Samsung จะทำได้ดีกว่า แต่ในเรื่องการดีไซน์ ระบบชาร์จหน่วยความจำ และลำโพง Realme ก็ทำได้ดีกว่าเหมือนกัน สำหรับความลื่นไหล ก็เพียงพอกับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire อาร์ โอ วี พับจี ปรับกลางหรือปรับสูงพอได้ ชอบหรือสนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำ ก็ไปหาดูตามห้างหรือว่าศูนย์ใกล้บ้านได้เลย แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์ อยากได้ร้านที่ปลอดภัย ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน ทุกร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง ผ่านการตรวจสอบและคัดกรองมาอย่างดี ก่อนจะจบคลิป ก็ขอเวลาไม่นานเพื่อกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะขอบคุณมากๆเลย แต่ถ้าอยากสนับสนุนมากกว่านั้น ด้วยการสมัครสมาชิก ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ